เมื่อเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิท ปลือปลือตานิดนิด ให้พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบาย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ ต้องสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้ใสใส ใจเย็นเย็น ให้นึกทบทวนบุญกันตั้งแต่เช้า ที่เรามา นำอาหารหวานข้าวไทยธรรมตักบาตร แด่พระภิกษุ สมณเณรผู้ประพฤติธรรม แล้วก็มาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ แล้วก็ ถวายสักการะบูชา มหารัตน อธิธาตุคุณยายอาจารย์เรา แล้วก็ บุญ บวช สมณเณรอุทิศชีวิต เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา สิบสองรูป บุญที่เราได้ อัญเชิญมหารัตนอธิธาตุคุณยายอาจารย์ มาประดิษฐานที่มหาวิหาร คุณยายอาจารย์เป็นการถาวร รวมบุญทุกๆบุญนะลูกนะ ด้วยใจใสๆให้เรามีความปลื้มปีติ เบิกบานใจ ว่าการมาเกิดสร้างบารมีของเราในคราวนี้เนี่ย เราได้ใช้ทุกสิ่งที่เรามีนะเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย ให้รวมบุญทุกบุญทั้งหมด เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของเรา ให้ใจของเราปลื้มปีติ ในทุกๆบุญที่ เราได้ทำในวันนี้เนี่ย ด้วยใจใสๆเราได้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของวัดพระธรรมกาย ที่ได้อัญเชิญมหารัตนะ อธิธาตุคุณยายอาจารย์มาประดิษฐาน ที่มหาวิหารของคุณยายอาจารย์เป็นการถาวร แล้วก็ต่อจากนี้ไปเราก็จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์อีก ที่ได้ได้จุดวิสาขประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา ในช่วงเทศกาลฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย และเราก็จะได้เวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถวัดพระธรรมกาย เป็นการจุดวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ครั้งแรกของวัดพระธรรมกาย เพราะฉะนั้นโลกทุกๆคน ทั้งโลกพระก็ดี โลกเณรก็ดี ทุกโลกคนนำบุญก็ดี ต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ของวัดพระธรรมกาย ที่จะต้องจารึกจดไว้เป็นจดหมายเหตุ ให้ผู้ที่มาภายหลังได้ นึก ทบทวนบุญแล้วก็ปลื้มปิติ ในการสร้างบุญกุศล ของพวกเราทุกคน จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบให้ทุกๆคนที่มาภายหลัง ได้เดิน รอยตาม เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยณช่วงเวลานี้ ก่อนที่เราจะพร้อมใจกันจุดวิสาขประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา เราทุกคนจะต้องกลั่น กายวาจาใจของเราให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้บริสุทธิ์ที่สุด ตั้งแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้เนี่ย ให้ใจของเรากิ้งเกลี้ยง ให้ใจใสๆได้เริ่มต้นจากบุญกุศลที่ เราจะได้นึกทบทวนดังกล่าวในวันนี้เนี่ย ด้วยดวงใจที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ บุญวันนี้ที่เราปลื้มในทุกๆบุญ ก็จะได้ไปดึงดูดบุญต่างๆที่เราทำผ่านมา ทั้งในภพชาติปัจจุบันนี้และในอดีตชาติที่ผ่านมา นับภพนับชาติไปถ้วน ให้มาเชื่อมต่อเป็นสายบุญของเรา ที่จะกลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมให้จำคิรู้ของเราเนี่ย ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ที่อยู่ในตัวของเรานะ่ะ ให้บังเกิดขึ้น ให้ได้เห็นชัดใสแจ่มกระจ่าง ที่กลางกายของเรา ในวันวิสาขบูชาในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะประกอบพิธี จุดวิสาขประทีปถวายพุทธบูชา ให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆกลางดวงบุญใสๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายสบาย ให้สัมมาอรหังไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ประคองใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ในครั้งที่คุณยายจางเราท่านยังมีชีวิตอยู่ ในช่วงที่ท่านยังแข็งแรง เมื่อถึงวันมาฆบูชา ก็จะมาประกอบพิธีจุดมาฆประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็เวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถวัดพระธรรมกาย ทำอย่างนี้เนี่ย ก่อนที่จะย้ายออกไปทำ ด้านนอกที่ลานธรรมหาธรรมกายเจดีย์ พอถึงวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ท่านก็จะอาราธนา พระนิพพาน ให้มาปรากฏ ให้กับผู้มีบุญ ที่ใจใสๆมีจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ ในช่วงเดินเวียนประทักษิณ รอบพระอุโบสถ วัดพระธรรมกาย ก็มีผู้มีบุญ เป็นจำนวนมาก ได้เห็น พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลอยอยู่ บนท้องฟ้า เหนือพระอุโบสถ ในลักษณะต่างๆกัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในยุคนั้นทีเดียว วันนี้ประวัติศาสตร์เก่าๆกำลังจะย้อนกลับคืนมา แม้ ท่านจะไม่มีกายมนุษย์หยาบแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ยังคอยดูแล วัดพระธรรมกายอยู่ ดูแลลูกหลานของท่านอยู่ วันนี้เป็นวันดี มีสิริมงคล ที่เราลูกหลานของท่าน ได้มาร่วมประกอบพิธีบุญอันยิ่งใหญ่ อัญเชิญมหารัตนอธิธาตุของท่าน ไปประดิษฐานที่มหาวิหาร ของท่าน เพราะฉะนั้นท่านก็ จะมาคุมบุญให้กับพวกเรา เป็นพิเศษ ในช่วง ที่เราจะจุดวิสาขประทีป และก็เวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ เพราะฉะนั้นให้ ลูกๆทุกคน พึงทำจิตให้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กลั่นกายวาจาใจของเราได้ให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หยุดนิ่งอยู่ภายในดังกล่าว แล้วก็ ทำใจให้สบายสบายให้ว่างๆอย่าไปตั้งใจเกินไป แล้วก็ไม่คาดหวัง ที่เราจะได้เห็นอะไรเนี่ย ทำใจให้สบายสบายเหมือนในช่วงที่เราปฏิบัติธรรม ในขณะที่เราเวียนประทักษิณรอบ พระอุโบสถ เราค่อยๆทำกันไปอย่างนี้นะลูกนะ